เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเลยนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับก็ตอนนี้นะครับผมอยู่กันกับเกมของ Minecraft นะครับกับได้ซีรีส์ครับผม Ultra Modded Survival นะครับอ่าก็จะเป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับผมที่เราจะมาทำกันในอ่าช่วงชัชวาลเวลานี้นะครับโอเคผมก็ในคลิปนี้ครับผมเริ่มต้นกับ part แรกกันแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับก็จะเป็นโปรเจกต์นะครับผมเกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดนั่นแหละนะครับผมก็ <laughs> ดูชื่อโปรเจกต์ก็น่าจะรู้นะครับผมแม่ Ultra Survival ครับเรียกได้ว่าตายห้ารัวๆแน่นอนนะครับผม <laughs> โอเคผมมาครับเรามาลองสร้างโลกกันเลยดีกว่านะครับผมไม่ต้องมาพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันให้เสียเวลาเอาเป็นว่ามันเป็นโปรเจกต์สำหรับการเอาชีวิตรอดนั่นแหละนะครับผมโอเค ตั้งชื่อโลกกันก่อนเลยดีกว่าครับตามนั้นนะครับผมขอมาปรับอะไรต่างๆก่อนละกันนะครับ biome อุ้ยมันมีให้เลือกด้วยนะครับเนี่ยเป็นโอ้โห โคตรเยอะครับเอาเป็นนี่ละกันนะผมน่าจะเป็นของตัว mod มันนะครับแล้วก็เอ่อ bonus chest และสาระนะครับไม่ต้องใช้หรอกนะครับผมแล้วก็ไอ เอ่ออะไรเนี่ยเปิดสูตรใช่ไหมโอเคแต่ผมเปิดไว้กันหน่อยละกันครับเผื่อจะได้ใช้แบบว่าไอพวกวับอะไรต่างๆนะครับผมเวลาติดบงติด bug นะครับโอเคผมมาครับได้เวลาสร้างโลกกันเลยดีกว่าดีครับผมก็เวลามันสร้างโลกเนี่ยมันสร้างค่อนข้างนานครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนอยู่ข้างในโลกเลยละกันนะครับผมโอเคสร้างเลยละกันครับไปเลยโอเคครับผมตอนนี้ก็เข้ามาสู่ด้านในตัวเกมมาแล้วนะครับก็เรียกได้ว่า <laughs> บรรยากาศโคตรน่ากลัวผมตอนนี้เราอยู่ใน biome Tainted Land นะครับน่าจะใช่นะครับผมเรียกได้ว่า <laughs> โอ้โหดูดิเราขอเรียกได้ว่าเพ่นก่อนละกันนะครับผม อยู่ที่นี่นานๆอาจจะมีอาการตายได้นะครับโอเคผมก็เข้ามาสู่ที่นี่กันแล้วนะครับอ่าก็เป็นโลกตามนี้เลยผมโหเรียกได้ว่าโคตรน่าผจญภัยค้นหานะครับมาเรามาเริ่มเป้าหมายแรกของเราดีกว่าครับคือการตัดไม้นะครับถือว่าเรายังโชคดีผมได้เจออ่าไบโอมป่าธรรมดาใช่ไหม <laughs> หวังว่ามันจะเป็นแค่ป่าธรรมดานะ โอเคผมมาเดี๋ยวผมขอมาที่ไบโอมตรงนี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไซครอปเดี๋ยวก่อนนะเหลือยี่สิบห้าเรายังไม่อยากสู้กับนายตอนนี้ขอหลบก่อนนะจ๊ะ <laughs> โอเคโอเคผมมาครับตัดไม้กันก่อนดีกว่าครับผมคลิปนี้ผมก็ว่าจะทำตามไอ้ basic Minecraft นะครับคือการแบบว่าเอาชีวิตรอดในคืนแรกนั่นนั่นแหละนะครับผมตามแบบว่า basic Minecraft เลยเนาะโอเคครับตัดไม้กันก่อนดีกว่านะครับผมโอเคได้ไม้มาห้าชิ้นแล้วครับก็ทำเป็นครวาดนะครับเรียกได้ว่า โคตร basic นะครับผม เมาส์เบิ้ลอยู่ครับผมพอดีช่วงนี้เมาส์พังนะครับกำลังรับบริจาคเมาส์ใหม่อยู่ What the fuck มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย Oh my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่อยู่ดีๆผมวูบไปนะ <laughs> โอเคโอเคโอเคครับมาขอคราฟเป็นขวานก่อนละกันนะครับผมชิบหายครับเมาส์เมาส์พังๆอยู่ครับโอเคมาครับผมขวานไม้นะครับตามหลักสูตร basic Minecraft นะครับเรากลับสู่โลกในการเอาชีวิตรอดนะครับผมเดี๋ยวโอ้โหตัด <laughs> โอ้โหตัดนี่โคตรนานเลยอะตัดตัดไม้ผมเดี๋ยวกันนะใช้มือเร็วกว่าไหมเนี่ย What the fuck <laughs> ใช้มือเร็วกว่าขวานเชยเลยโอ้มันเกิดอะไรขึ้นปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะขอลองใช้ขวานใหม่สิอ๋อกลับมาเร็วแล้วครับเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเดาว่าเมาส์น่าจะเบิ้ลนะครับผม What the fuck ครับตัดไม่ได้แต่ก่อนนะโอเคครับผมก็ตอนนี้ครับผมก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนเอาเมาส์สำรองผมมาใช้แล้วนะครับแต่ปัญหาคือเมาส์สำรองผมเนี่ยมันชอบแบบว่าติดติดดับดับๆนะครับผม <laughs> ก็ถ้าอยู่ดีๆเมาส์หายไปนี่ไม่ต้องแปลกใจนะครับเมาส์ผมดับโอเคเดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่าไอ้ตะ What the fuck ตัดทีไปทั้งต้นเลยเว้ยเฮ้อาจจะเป็น mod ใช่ป่ะครับถ้าผมจะไม่ผิดนะผมมันจะมี mod ที่จะตัดต้นไม้ทีแล้วมันจะไปทั้งต้นอยู่นะครับผมนี่ไงนี่ไงนะครับรู้สึกว่าถ้าเรากด shift เนี่ยมันจะแบบว่าค่อยๆตัดนะครับผมน่าจะเป็นตามนั้นใช่ไหมอ๋อไอเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอ้โห โอเคลองดูปุ๊บหืมโคตรแจ่มนะครับผมโอเคครับได้ไม้มาก็ค่อนข้างยังไม่เพียงพอนะครับผมว่าเราตัดสักอืมสักกองหนึ่งดีกว่าไหมครับไอ้ไม้ birchwood เนี่ยนะครับผมน่าจะเอาไปว่าเออเดี๋ยวนะผมว่าเราก็สร้างบ้านอยู่ตรงนี้ก็น่าจะโอเคเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็เอ่อติดน้ำดีครับผมผมชอบแบบว่าสร้างบ้านใกล้แหล่งน้ำนะมันมันใช้ได้เลยนะครับ <laughs> โอเคครับก็ตัดกันไปเรื่อยๆนะครับผมก็ตอนนี้ผมทำดาบไปแล้วนะเรียกได้ว่า <laughs> เตรียมการรับมือนะครับผมเรา monster ครับที่จะเข้ามาจู่โจมเราภายในพริบตานะครับผมโอ้โห โคตรน่ากลัวครับโอเคเรียบร้อยครับผมตัดมาครับก็ตอนนี้เนี่ยได้ไม้มาประมาณยี่สิบสี่บล็อกแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมตัดเอาเป็นสักสามสองก็พอนะคิดว่าเนี่ยผมน่าจะเพียงพอต่อการก่อร่างสร้างตัวครับผมว่าเราทำแบบว่าบ้านใต้ดินเนี่ยน่าจะ work กว่าใช่ปะโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงฟ้าผ่า <laughs> ชิบหายโคตรน่ากลัวครับเดี๋ยวก่อนนะรีบตัดไม้ก่อนรีบตัดไม้ก่อนรีบตัดไม้ก่อนนะครับผมโอเคตัดมาครับตัดมาตัดไปเรื่อยๆครับชึบชึบ ชึบเรียบร้อยต้นนี้เป็นของเรานะครับผมโอเคเดี๋ยวก่อนนะมันเปิดแบบยังไงวะอ่าปุ่มนี้นะครับผมเอ่อ map ตอนนี้รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นเขตพื้นที่กว้างๆเอ้ยเดี๋ยวหรือว่าหรือว่าเป็นอ๋อเป็นโอ้โหต้นไม้ <laughs> บ้าไปเลยครับต้นโคตรใหญ่โอเคครับผมตรงนี้เป็นอ่าเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้เอ้ยนี่ไงตรงนี้จะมีพื้นที่กว้างๆอยู่ครับแต่ผมว่าเราเดินลัดป่าไปอ่าสร้างบ้านประมาณจุดตรงนี้ก็น่าจะโอเคเหมือนกันนะโอเคผมเรียบร้อยครับมาเดี๋ยวผมจะเดินทางไปตรงนู้นละกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวขอตัดเอาเดี๋ยวก่อนนะดูไม้ก่อนโอเคแต่ผมตัดเพิ่มอีกสักต้นหนึ่งละกันนะครับเดี๋ยว กูสไม่ใช่ <laughs> แม่ดูการเรียนมากปานนี้เราเนี่ยโอเคครับตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อนเดี๋ยวผมตัดเพิ่มอีกสักต้นหนึ่งแล้วกันครับก็เพียงพอแล้วนะครับผมโอเค อ่ะเรียบร้อยครับไม้ผมน่าจะเพียงพอในการก่อร่างสร้างตัวเอ้ยอะไรเนี่ยชิปเอามาดูซิมันคือ cotton ครับมันคืออะไรวะเนี่ย what the fuck นั่นน่าจะเป็นไอ้พวกผลไม้ต่างๆนะครับเดี๋ยวก่อนนะโอ้ ใบไม้พลิ้วไสวโคตรสวยครับอันนี้อะไรเนี่ย butterfly plant นะครับผมชักมันครับโอเคมามามาเราเดี๋ยวนะโต๊ะคาบอยู่ตรงนู้นใช่ไหมสมมติเดี๋ยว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 โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยย้อนดูย้อนดู <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเอ้ยอย่าอย่านายเราเป็นมิตรเราเป็นมิตรเราไม่ใช่ศัตรูเรามาเพื่อ what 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 the fuck คุณผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมครับเมื่อกี้ผมทำการ เฮ้ยเมื่อกี้โอ้โห ตี crafting table โคตรเร็วครับแล้วเสียงฟ้าผ่าแถวไหนวะเนี่ยโอ้โหช่างมันครับผมเดี๋ยวกันนะมันใกล้เมื่อราเดี๋ยวผมรีบไปดีกว่าครับเรารีบไปเลยดีว่าเอ่อเอ้ยวิสไม่เอาไม่เอาลบก่อนลบก่อนนะครับผมเรารีบวิ่งไปหาที่อยู่ก่อนดีกว่าครับโอเคโอเคปัญหาตอนนี้ครับคืออาหารนะผมผมยัง อืมคิดไม่ได้เหมือนกันครับว่าจะหาอาหารจากวิธีไหนครับ เรียกได้ว่าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันฝูงไซครอปนะครับโอ้มาแล้วมาแล้วเดี๋ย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 วนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวไซครอปไซครอปโตเฮ้ย girlfriend โอ้นี่แหละนี่แหละไอดอลของฉัน <laughs> สิ่งที่พาเราอยู่รอดเดี๋ยวจะมีดอกไม้ไหมมีดอกไม้ไหมไม่มีเลยเว้ยเฮ้ยโอ้ย mod pack นี้มี girlfriend เนี่ยผมเรียกได้ว่าใช้ได้เลยครับเดี๋ยวก่อนนะต้องไปหานี่ละหาดอกไม้มาจีบแฟนนะครับผม <laughs> โอเคเอ้ยโอ้โห นี่มันหนีเสือปะตัว What the fuck What the fuck อะไรวะเนี่ยโอ้โหฝนฟ้าคะนองนะครับผมเดี๋ยวก่อนนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่ามายุ่งอย่าอย่ามายุ่งเอาอย่ามายุ่งโอ้โหเรียบร้อยครับโอเคได้ Monster Hunter มาผมมาผมรู้วิธีเอาตัวรอดนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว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 รู้สึกมันจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาหาผมครับผมเดี๋ยว ทำไมมองไปมองมาเหมือนทอร์นาโดเลยวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามันเริ่มไม่ใช่เลยครับเราเรารีบเพ่นก่อนดีกว่าครับผมฝนเริ่มตกมาแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มัน โอ้โหทอร์นาโดเข้าครับเดี๋ยวก่อนนะขอหาที่อยู่ให้ไวให้ไวเลยนะครับเดี๋ยวก่อนนะ map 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 โอเคเอ้ย what the fuck ครับผมที่ผมดูเมื่อกี้คือ map ยังไม่โหลดใช่ไหมงั้นผมว่าครับต้องหาที่ที่มันกว้างๆสุดแล้วแหละเออเอาตรงไหนดีอะเอาตรงไหนดีวะ เอาเอาเป็นตรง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  <laughs> ผมว่าที่ไหนก็ไม่ปลอดภัยว่ะเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันครับน่าจะโอเคนะเอ่อ new waypoint แล้วกันครับผม home โอเคครับทิศทางอยู่ตรงไหนตรงนู้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราฟังโอ้โห รู้สึกโคตรสมจริงครับเดี๋ยวก่อนนะแล้วเราขอไปตรงที่เราผ่านมาก่อนนะครับผมโอเคครับผมว่าจะไปโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในฟอร์นะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูสกรูดอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอกลับก่อนขอกลับก่อนเดี๋ยวก่อนนะกูสกูสกรูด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 แป๊บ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 กูดกูดกูดขอบระดอกขอบระดอกเดี๋ยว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 โอเคโอเคเราอยู่ด้านบนแล้วนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอพิมพ์สูตรก่อนแล้วกันครับ Keep Inventory True นะผมลืมเลยครับเป็นสูตรที่ทำให้ของไม่ตกนะครับโอเค แค่นี้ก็ตายได้แล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวในวอเตอร์เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วครับรู้สึกมันโดน <laughs> รู้สึกมันโดนไปอย่างจ้องมองเดี๋ยวกันนะโอ้ยเดี๋ยวฟ้าผ่าขอขอหาที่อยู่ก่อนเออตรงนู้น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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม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 โหยังไม่ทำที่ขุดพื้นมาด้วยอ่ะโอเคโอเคโอเคมันน่าจะไม่ตามเราใช่ไหมมาเอ้ยนี่มันนี่มันบล็อกอะไรเนี่ยขอขุดดูก่อนนะครับผมว่าหวังว่าจะเป็นเอาชิบหายไม่มีอะไรเลยโอ้ what the fuck นะครับโอเคเรามาถึงตรงที่เราควรอยู่แล้วแต่ว่ามีสิ่งมีชีวิตที่ไม่น่าจะเป็นมิตรนะครับโอเคผมว่าเรามาตั้งแรแมงมุมโอ้สบายโอ้โถ บอกเลยว่า อี แซด แมงมุม <laughs> แมงมุมโถ what the fuck แมงมุมบ้าอะไรวะเนี่ยเออชึบเออชึบเรียบร้อยครับผมโอเคครับ มาเราได้ที่อยู่แล้วผมแต่ว่าปัญหาคืออาหารน่ะผมยังไม่ได้แหล่งอาหารเลยวะครับโอเคโอเคครับแต่ก่อนนะขอวาง crafting table ก่อนเดี๋ยวผมจะทำการนะครับผม craft เป็นอัมพัวนะครับเออเดี๋ยวก่อนนะขอขอแปรรูปไม้ birch ก่อนแล้วกันครับไม้ birch หรือ birch วะช่างมันครับไม่ได้กดเข้าอะไรวะเนี่ย what the fuck โอเคผมมาขอแปรรูปไม้ก่อนครับเอาเป็น wooden shovel มาครับแล้วก็เอ่อ pickaxe นะครับผมโอเคครับเรียบร้อยครับมาเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ตกใจฟ้าผ่าเออเดี๋ยว เขาแค่มันมาจุดพลุแถวนี้ไอ้บ้าตกใจหมดเลยโถ่โอเคครับมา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 ผมขอขุดทางลงไปเออมันมาแล้วชัดเจอชัดเจอชัดเจอเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยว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 โอ้โห โอ้โหไอ้ไก่บ้าไอ้ไก่บ้าไอ้บ้าเออตกใจหมดเลย เดี๋ยวก่อนนะขอขุดลงพื้นดินก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเพิ่งมายุ่งกับฉันเลยนะครับโอเคโอเคมามามาดะเดี๋ยวผมขอทำนี่ก่อนดีกว่าครับพอสนะครับผมเดี๋ยวก่อนนะต้องหาได้ก่อนนะครับผมหาหินก่อนครับเพราะว่าเรามีมาแล้วครับผมเราสามารถเอาเอาไปเผาทำเป็น furnace ได้ครับโอเคครับผมขุดบ้านอยู่ก่อนครับเอาเป็นเดี๋ยวถ้าผมว่าเราเอ่อทำแค่นี้ก่อนก็พอครับอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ทำการขุดดินเอ้ยเดี๋ยวมันจะตื้นไปปะวะผมว่ามันตื้นไปว่ะแต่ผมขุดเพิ่มหน่อยละกันนะครับผมโอเคครับโหโคตรโคตรมืดเดี๋ยวก่อนนะขอปรับแสงสว่างอ๋อสว่างทันตาเห็นหรือเปล่าเว้ยแทบไม่ต่างเลยครับโอเคขุดลงไปต่อหวังว่าจะมีตัวอะไรลงมาแบบ <laughs> ลงมาฆ่าเรานะครับโอเคครับเอ้ยมัน gravel อีกบ้าเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแร่อะไรวะเนี่ย what the fuck น่าจะยังขุดไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวค่อยขุดแล้วกันครับโอเคครับผมเป็น gravel แถวนี้โอ้โคตรเซ็งครับผมทำไมขุดมาตูต้องเจอ gravel เดี๋ยววะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย เรียกได้ว่าเริ่มต้นโคตร โคตร ultra survival ดีครับผมโอเคครับเดี๋ยวจะตัดก่อนไม่ใช่ตัดไอ้บ้าขุดก่อนนะครับโอเคประมาณนี้น่าจะโอเคนะคิดว่านะครับคิดว่าน่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวขอลงไปหน่อยละกันนะผมจริงๆผมไม่อยากลงลึกมากนะเพราะว่าเวลาลงแบบว่าเวลาลงมากขึ้นบ้านเนี่ยมันจะเสียเวลาครับแต่ก็ไม่เป็นไรเอาประมาณนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับผมโอเคครับขอขุดทางก่อนนะครับผมเดี๋ยวก่อนนะผมขอ <laughs> มันมืดไปอ่ะเดี๋ยวก่อนนะขอเอาหินมาก่อนแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวทำไมรู้สึกว่าขุดหินอันนี้ช้าๆวะผมว่าเรายังไม่ขุดอันนั้นดีกว่าครับไม่แน่ขุดไปนี่อาจจะไอถล่มมาจากชั้นนะผม โอเคโอเคครับเดี๋ยวกันนะตอนนี้มีเอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชึบ คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเห็นมันผมไหมครับ น้ำมันรู้สึกว่าจะอ๋อหายไปแล้ว what what the fuck what the fuck โอ้ โผล่มาแล้วก็หายไปเดี๋ยวก่อนนะผมคิดว่าครับตอนนี้เรามี cobblestone อยู่สิบสามก้อนนะครับผมคิดว่าผมจะขึ้นไปเอา crafting table แล้วก็ลงมาอย่างรวดเร็วครับเดี๋ยวก่อนนะอ่าเอื้อมถึงด้วยโอ้ใช้ได้ครับผม furnace มาครับพี่น้องโอเคฮะ furnace แล้วก็ทำทำเป็น pickaxe นี่ก่อนแล้วกันครับมาผมอยากจะเผาถ่านอะไอ้ไม้นี่มันเผาถ่านได้ปะวะเก่งว่าน่าจะได้นะครับหรือโอ้โหธนู ธนูอยู่ต่อหน้าคุณเลยเว้ยโอเคครับเอ่อ furnace มาก่อนนะผมเดี๋ยวกันนะผมไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยมั่นใจเรื่องนี้สักเท่าไหร่เอาวาง furnace ไปครับโอเคแล้วก็ทำเอ้ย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 เสียงเสียงมาเสียงมามาเราขอดักก่อนนะนาย <laughs> เรายังไม่อยากไปหายมโลกตอนนี้นะครับโอเคไม้นี่เผาไม่ได้จริงๆด้วยชิบหายเลยครับผมต้องเสี่ยงโชคนะครับขึ้นไปเผชิญโชค skeleton แล้วก็ไปหาไม้มาแท่งหนึ่งครับเรียกได้ว่าต้องทำใจแล้วแหละครับผมคิดว่านะดูจากใน map ครับผมหลังเราเนี่ยมี Charger ครับแล้วก็ skele อยู่หนึ่งตัวนะครับผมคิดว่านะครับผมมันน่าจะเออเดี๋ยวตรงนี้อยู่ใกล้ๆน่าน่าจะตัดได้อยู่นะโอเคครับผมโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวขอหามุมอ่า ทำมุมสี่สิบห้าองศาผมตัดมาครับเรียกได้ว่า mod ตัดไม้นี่โคตรแจ่มนะผมโอเคตัดมาก่อนตัดมาก่อนตัดมาก่อนนะครับผมเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วแน่นอนเลยเอ้ยเอ้ยมาเดินไปทางนู้นโอเคใน map ครับผมดูไว้ครับเออเรียบร้อยโอเคที่เหลือก็คือขึ้นไปเอา ไม้แล้วก็ลงมาอย่างรวดเร็วครับโอเคชึบเก็บไม้มาเก็บไม้เก็บไม้แล้วก็กลับมาโอ้โห easy บอกเลยว่า easy นะครับ easy ชัวร์ๆไหนอ่า ห้าชิ้นเนี่ยผมเผาไปเลยครับเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับผมเอ้ยเดี๋ยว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 อ๋ออ๋อนี่คือฟอสซิลใช่ปะอ๋อโอเคครับผมเป็นฟอสซิลของ mod น่าจะเป็น Jurassic อ่า Park นะครับอู้แสดงว่า modpack เนี่ยสามารถทำไดโนเสาร์ได้ครับผมโอ้เดี๋ยวเวลาเลี้ยงไดโนเสาร์แล้วครับผมอ๋อไอ้นี่ก็ฟอสซิลเหมือนกันเหรอโอ้ยบ้าเอ้ยมัน มันมาขวางทางอะไรแถวนี้ครับโอเคงั้นก็ผมขอขุดไปทางนี้ก่อนแล้วกันครับอ่าเอ้ยเดี๋ยว coal เหรอใช่ปะโอ้เจอ coal ผมเลยได้ว่าโคตรแจ่มครับโอเคโอเคครับผมน่าจะแบบว่ามีโอกาสขุดเจอ coal ครับโอ้เรียกได้ว่าเป็นความอ่าโชคดีในความอัปยศทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ <laughs> โอเคขุดมาก่อนขุดมาก่อนครับผมอ่าขอขุดทำทางก่อนแล้วกันครับอ่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโต๊ะครับอยู่ด้านบนใช่ไหมอืมผมทำมันเลยแล้วกันครับ เพราะว่าผมยังไม่อยากขึ้นขึ้นไปเสี่ยงโชคอ่าฆ่าตัวตายตอนนี้นะครับผมโอเคครับทำการที่ว่าเอามาวางกันแต่มันมืดจังเลยเว้ยเฮ้ยเอาแต่กันนะขอเผารู้สึกว่าโคเกี้ยงเลยครับผมโอเคครับเอาเผาเอ้ยทำทอสก่อนดีกว่าครับผมทอสมาครับสิบสองชิ้นก็น่าจะเพียงพอครับผมแล้วก็เดี๋ยวโคนนี้ผมเก็บไปก่อนแล้วกันเนาะโอเคปักทอสก่อนนะผมเพื่อความสว่างสดใสในชีวิตนะครับแล้วก็ปักตรงนี้ด้วยครับผมมาเดี๋ยวผมขอขุดของนะครับผมขอขุดทำที่อยู่ก่อนละกันครับใน ช่วงช่วงชัตวานเวลานี้นะครับผมโอเคครับน่าจะพอตั้งตัวได้สักเล็กน้อยแล้วนะครับผมโอ้เรียกได้ว่าได้โคมเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าโคตรแจ่มเดี๋ยวต้องรู้สึกว่าเราจะมีไอ้ stone แล้วเอาชักมันขุดให้อันนี้พังก่อนแล้วกันครับอีกประมาณยี่สิบสองครั้งนะครับผมโอเคขุดไปครับอุ้ยเจอฐานเจอฐานเรียกได้ว่าโคตรแจ่มนะครับผมขุดมาเลยครับเรียกได้ว่ามีฐานเยอะนี่มีชัยไปกว่าครึ่งในเวลาเริ่มต้นซีรีส์นะครับผม <laughs> โอเคขุดมาขุดมายิ่งเยอะยิ่งดีนะครับผม <coughs> โอเคครับผมเรียบร้อยครับก็ได้ถ่านมาโอ้โหเรียกได้ว่าโคตรมั่งคั่งมีสีสุขนะครับผมโอเคครับเรียกได้ว่าเรื่องถ่านเราน่าจะไม่ไม่ต้องไปกังวลแล้วครับผมเหลือแค่เรื่องอาหารเลยครับเพราะว่าตอนนี้ <laughs> อาหารผมเหลือสองหลอดเลยครับผมเรียกได้ว่าขาดแคลนอาหารแน่นอนครับใน ช่วงช่วงเวลานี้ครับเดี๋ยวกันนะผมว่าเราน่าจะต้องขุดไอ้ฟอสซิลไว้แหละโอ้ช่างมันนะผมเราปล่อยไปก็น่าจะไม่เป็นปัญหาอะไรกับเรามากนะคิดว่าโอเคขุดตรงนี้ไปครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ยน้ำเงินเอาขุดไปได้โอ้โหคิดว่าน่าจะต้องใช้เป็นเหล็กนะครับผมในการขุดไอ้เจ้าแร่เมื่อสักครู่นี้ครับโอเคครับผมช่างมันครับก็ปล่อยมันไปก่อนละกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้คือเราขอขุดเอาที่อยู่ก่อนละกันครับคือยังไงในใน mod pack นี้เนี่ยมันมี mod แบบว่ามากมายนะครับผมเพียงพอที่จะให้เราเล่นกันอยู่อย่างยาวๆอยู่แล้วแหละนะครับผมไม่เชื่อก็ลองกด เอฟ สาม ดูครับสังเกตตรงอาขวาบนนะครับเรียกได้ว่ามี mod ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า mod ครับผม เรียกได้ว่าโคตรโอ้โหมหากรรม mod เยอะนะครับผมเป็น mod pack ที่เรียกได้ว่า mod เยอะชิบหายนะครับเรียกได้ว่าโคตรเหมาะเหม็งแก่การผจญภัยนะครับผมอย่างยาวนานนะครับโอเคครับผมมาขอเคลียร์ gravel ก่อนแล้วกันครับอ่าเอ้ยรู้สึกว่าข้างบนจะช้าแล้วนะโอเคโอเคเดี๋ยวผมอ่าขอเคลียร์ที่พักที่อยู่ที่กินก่อนแล้วกันครับเอาเป็นว่าประมาณนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วมั้งคิดว่านะอุ้ยมันมีโอกาส drop ทองด้วยเว้ยโหโคตรแจ่มครับผมเรียกได้ว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ยโอเคนะครับน่าจะเคลียร์อ่าพื้นที่พอแล้วนะครับผมอุ้ยชิบหายนะครับ gravel <laughs> ยังไม่ตีดีกว่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันทำทรุดลงมาแล้วก็อาจจะมีเหล่า monster นั่นบนนี้อ่ามาเรียกได้ว่าทำการคิวเราก็เป็นไปได้ครับผมโอเคครับเดี๋ยวที่พักเป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับปัญหาตอนนี้เนี่ยคือการที่ว่าเราจะเอาชีวิตรอดจาก monster ด้านบนนี้ยังไงครับเพราะว่าอ่าสังเกตใน map ครับผมใน map ตรงขวาล่างเนี่ยไม่มีหมูหรือวัวอยู่เลยครับ เรียกได้ว่าเราจะหาอาหารยังไงครับผมนั่นคือปัญหาของเราครับใน คลิปนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวกันนะขอขุดออกมาก่อนนะครับแล้วก็ผมขอย้าย furnace นะครับลงไปวางด้านล่างตรงนี้ก่อนแล้วกันครับโอเคเดี๋ยวสมุดเริ่มต้นโอ้นี่มันคู่มือการเล่นนะครับก็แย่แล้วไอ้บ้าทิ้งไปนะครับผม โอเค furnace ครับแล้วก็ crafting table แล้วก็เดี๋ยวผมทำการ craft กล่องมาก่อนแล้วกันนะจ๊ะโอเคครับผมอ่ากล่องไม้ครับนางงูแล้วก็เอาไปวางตรงนี้แล้วกันนะฮะเอ้ย กูจะวางแยกกันทำไมวะเนี่ย what the fuck นะครับโอเคคุณมาชิปแล้วก็วางไปนะครับผมเก็บไม้ไปก่อนแล้วกันครับ gravel บักไม้ flint นะครับผมก็เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหินหินผมเอามาทำเป็นพวกเครื่องมือก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเครื่องมือเริ่มต้นเดี๋ยวผมเก็บไปให้หมดเลยแล้วกันนะครับผมโอเคครับผม gold nugget ครับเก็บไปก่อนไอ้พวกนี้ก็เก็บไปครับผมผมยังไม่รู้ประโยชน์ของมันในเวลานี้ครับ <laughs> โอเคถ่านเนี่ยผมเก็บไปครับอืมดี dirt นะครับผมแล้วก็ cobblestone เก็บไว้ในตัวนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอทำเครื่องมือก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วทำเป็น pickaxe นะครับผมแล้วก็ดาบนะครับเรียกได้ว่าโคตรต้องการนะครับผมแล้วก็ทำเป็นอะไรดีครับทำเป็น shovel มานะครับแล้วก็ขวานนะครับผมก็จะ <laughs> ลากเกินลากเกินครับโอเคเรียบร้อยนะครับผมครบสูตรครับเก็บ cobblestone ไปก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวผมเหลือไว้ตัวหน่อยแล้วกันเนาะเผื่อจะได้เอาไปแบบว่าเอา เอาไปต่อทางต่างๆนะครับโอเคมาผมผมว่าครับตอนนี้ภารกิจของเราคือการตามหาอาหารนะผมที่เราต้องการนะครับเอาเป็นว่าก็ค่อยไปต่อกันคลิปหน้าแล้วกันนะผมว่าเราจะหาอาหารยังไงครับผมในโลกที่ <laughs> แสนอัปยศแห่งนี้ครับผมก็คลิปนี้ครับก็ถือว่าเราสามารถสร้างที่พักได้แล้วครับผมถึงจะเป็นรูแคบๆก็เถอะนะครับโอเคผมงั้นก็ครับคลิปนี้ครับเราขอจบไปก่อนแล้วกันนะผมก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับจูฮู